สวัสดีค่ะ เป้นะคะ สุภาพิษหุนค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกลางก่อนมาไต้หวันตอนที่ 8 นะคะ กิจวัตรประจำวันค่ะ ตื่นนอน ฉี่ฉวง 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 ดื่มน้ำ เฮอสวย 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 上厕所เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ ถ่ายอุจจาระ ลาสื่อ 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 ถ่ายอุจจาระ ผายเปี้ยน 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 ขี้ 大便大便大便ล้างหน้า สีเหลียน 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 แปรงฟัน ซัวหยา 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 บ้วนปาก สู้โข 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 น้ำยาบ้วนปาก สู้โขสวย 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 สระผม 洗头发洗头发洗头发ล้างตัว 洗身体洗身体洗身体ปัสสาวะ 小便小便小便เช็ดหน้า ชาเหลียน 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 เช็ดตัว ชาเซินถี่ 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 สวมเสื้อผ้า ชวนอีฝู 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 ใส่หมวก ไต้เม่าจื่อ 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 ใส่ถุงเท้า ชวนว่าจื่อ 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 ใส่รองเท้า ชวนเสจื่อ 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 ใส่รองเท้าแตะ ชวนโทเส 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 ทาลิป ถูโขหง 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 ถ้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่จะใช้คำว่าชาโขหง ชาโขหง ชาโขหง แต่งหน้า หัวจวง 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 ใส่กางเกงใน ชวนเน่คู่ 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 ใส่เสื้อใน ชวนเน่อี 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 ใส่กระโปรง ชวนฉินจือ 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 ใส่กางเกง ชวนคู่จือ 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 ใส่ผ้าพันคอ ไต้เหวยจิน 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 ใส่เข็มขัด ไต้เยาไต้ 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 ใส่เสื้อคลุม ชวนไหว้เท่า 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 ใส่แว่นตา ไต้เหยียนจิ้ง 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 ใส่แว่นดำ ไต้โม่จิ้ง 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 ใส่สร้อยคอ ไต้เสี่ยงเลี่ยน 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 ใส่ต่างหู ไต้เอ๋อหวน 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 ใส่นาฬิกา ไต้โสเปี่ยว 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 สร้อยข้อมือ ไต้โสเลี่ยน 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 ใส่แหวน ไต้เจจือ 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 แบกกระเป๋า ไต้เปเปา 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 ทิ้งขยะ ติวเลอเซอ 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 ซักผ้า 洗衣服洗衣服洗衣服。
ปูที่นอน 铺床铺床铺床 พับผ้า 折衣服折衣服折衣服 เก็บขยะ 收垃圾收垃圾收垃圾 ถูพื้น 拖地板拖地板拖地板 กวาดพื้น 扫地扫地扫地 ทำความสะอาด 清理清理清理 ออกกำลังกาย 运动运动运动 อาบน้ำ 洗澡洗澡洗澡 พักผ่อน 休息休息休息 ดูทีวี 看电视看电视看电视 ฟังเพลง 听歌听歌听歌 เล่นเกม玩游戏玩游戏玩游戏 อ่านหนังสือ 看书看书看书 วาดรูป 画图画图画图 ลากกระเป๋า 拉行李拉行李拉行李 กระเป๋าเดินทาง 行李箱行李箱行李箱 ซักผ้าห่ม 洗棉被洗棉被洗棉被 ล้างแอร์ 洗冷气洗冷气洗冷气 เช็ดเฟอร์นิเจอร์ 擦家具擦家具擦家具 ขับรถ 开车开车开车 ขี่มอไซค์ 骑摩托车骑摩托车骑摩托车 นั่งรถไฟ 搭火车搭火车搭火车นั่งรถเมล์ 搭公车搭公车搭公车 นั่งเรือ 坐船坐船坐船 นั่งเครื่องบิน 坐飞机坐飞机坐飞机 ไปเที่ยว 去玩去玩去玩 ดูหนัง 看电影看电影看电影 ไปซื้อของ 去逛街去逛街去逛街 ไปซื้อของ 去买东西去买东西去买东西 ปลูกดอกไม้ 种花种花种花 ปลูกผัก 种菜种菜种菜 ปลูกผลไม้ 种水果种水果种水果 ไปซื้อผัก 去买菜去买菜去买菜 ไปซื้อผลไม้ 去买水果去买水果去买水果 ไปซื้อเสื้อผ้า 去买衣服去买衣服去买衣服 ไปกินข้าว 去吃饭去吃饭去吃饭 ไปซื้อมือถือ 去买手机去买手机去买手机 ไปซื้อน้ำ 去买饮料去买饮料去买饮料 ไปซื้อกระเป๋า 去买包包去买包包去买包包 ทะเล 去海边玩去海边玩去海边玩去山上玩去山上玩去山上玩 ไปว่ายน้ำ 去游泳去游泳去游泳 ไปทำงาน 去上班去上班去上班กลับบ้าน หุยเจีย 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 กลับหอพัก หุยสู่เซ่อ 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 กลับโรงงาน หุยกงฉาง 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 กลับประเทศ หุยโก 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 กินอิ่ม ชื่อเปล่า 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 ถอดเสื้อผ้า 脱衣服脱衣服脱衣服 อาบน้ำเสร็จ 洗好澡洗好澡洗好澡 วางของเสร็จ 放好东西放好东西放好东西 เก็บของ收东西收东西收东西 ใส่เสื้อผ้าเสร็จ穿好衣服穿好衣服穿好衣服 ต้องการพักผ่อน需要休息需要休息需要休息 วันนี้เหนื่อยมาก今天好累今天好累今天好累 ง่วงนอน想睡觉想睡觉想睡觉 นอนบนเตียง躺床上躺床上躺床上 นอนหลับ睡着睡着睡着 ฝัน做梦做梦做梦 เป็นยังไงบ้างคะเรียนมาถึงตอนนี้แล้ว หวังว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เตรียมตัวมาใช้ชีวิตที่ไต้หวันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ